ยามกลางวัน ตะวันทอแสงอบอุ่น จันทรา ส่องแสงอ่อนละมุน ในยามค่ำ ทุกสิ่งทุกอย่างช่างหมดจดงดงามน้ำในคลองเป็น สีครามเย็นใจ มีแต่ความรักเมตตาปราณี มีเสียงดนตรีกังวานหวานใส หอมรื่นรวยริน กลิ่นละไม อบอวนด้วยกลิ่นไอ นุ่มนวล
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เวทีเซียนข่าวของเรานะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณน้ำมนต์ธีรนัยน์ ณ หนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกที่ได้รู้ว่าจะต้องมารับบทเป็นแม่นาครู้สึกไงบ้าง
รู้สึกกลัวผี
<laughs> จริงเหรอพี่น้ำมนต์
จริงค่ะ ก็คือปกติหนังผีก็ไม่ค่อยชอบดู หรือว่าดูก็ต้องเอามือปิดเอาไว้
อืม ปิดอ่ะ
คราวนี้มาเล่นเป็นผีเองนี่ก็กลัว
อืมยังไงกลัวตัวเอง
กลัวโดนผีหลอก
อ๋อ
กลัวโดนผีหลอกค่ะ
แล้วทำยังไงบ้างอะคะ
ก็ไปที่ศาลแม่นาคอะค่ะ แล้วก็จุดธูปไหว้
อืม อืม
ก็ขอให้การแสดงผ่านไปด้วยดี แล้วก็ไม่เห็นผีใดทั้งสิ้น
ค่ะ อืมก็ผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆนะคะจนครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับแม่นาค
ค่ะ
เดอะมิวสิคัล ครั้งที่สองแล้วนะคะความพิเศษยังเหมือนเดิมค่ะตรงนี้เป็นคำถามของเราค่ะยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าค่ะ ความพิเศษใดต่อไปนี้อยู่ในแม่นาค เดอะมิวสิคัล ข้อที่หนึ่ง ดูในแบบสามมิติ ข้อที่สองแจกคาถาสมเด็จพระพุทธจารย์โต ข้อที่สาม ร้องทั้งเรื่องโดยไม่มีบทพูด พร้อม กด อ่านุ้ยและน้องบีมค่ะ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นสามมิติอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นละครเวทีนะคะแต่ว่าแจกคาถานี่มันไม่น่าจะใช่
ค่ะ อืม
คิดว่าน่าจะเป็นร้องทั้งเรื่องเพราะว่าฟังพลังเสียงเขาแล้วแบบสุดยอด
คิดว่าไม่น่าจะเป็นพูด
ใช่ค่ะ
น่าจะมีแต่ร้องอย่างเดียวที่เป็นความพิเศษแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อนี้ทีมของคุณนุ้ยนะคะและน้องบีมจะตอบถูกหรือไม่ทันข่าวหรือตกข่าวสรุปว่า
ค่ะ
สรุปว่า สรุปว่า
ทันข่าวค่ะ
ทันค่ะ แสดงที่ไหนคะและจองบัตรยังไงคะ
ที่ M Theater ค่ะ ก็จะมีวันที่ สี่ ห้า หก นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งตรงกับ Long Weekend ตอนนี้เปิดจองบัตรแล้วนะคะที่
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าบุ๊คกิ้ง ดอทคอม
ค่ะ
นะคะ หรือว่าจะโทรไปถามที่ ดรีมบอกซ์ โดยตรงเลยก็ได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ เจ็ด
ถาม
เก้า นะคะ
อ่าได้ค่ะ
หรือว่าจะโทรไปที่ฮอตไลน์ของ Banana คือ
อืม
ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ สอง สองพันหกร้อย เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง หก ค่ะ
นี่พี่น้ำมนต์เห็นบอกว่ามี เอ่อ อะไรมามอบให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วย
ซีดีค่ะ
เป็นซีดีเพลงคือ
เพลงหลักๆค่ะใช่
ที่เพราะๆ
ใช่ค่ะเพลงที่โปรโมทเอาไว้อะค่ะ
อืม อืมสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แม่นาคของเราด้วยนะคะ คุณน้ำมนต์ธีรนัยน์ ณ หนองคายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อ